สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะฮะ กับช่อง Pop Off Patriot ครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะมาดูเพลงใหม่ของสาวๆ Oh My Girl กันนะครับ ซึ่งเป็นวงที่ห่างหายไปนานมาก It's been a hot minute คือนานมากจนจำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายที่ผ่านมาเนี่ยเออ comeback มาตอนไหนนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะได้มา consume เพลงใหม่ของพวกเขากันแล้วนะฮะ Real Love นั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเพลงนี้เนี่ยจะ scream ความเป็น Oh My Girl ออกมามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะสาม สอง หนึ่งเอ้า Hyojung
우린 이 음악을 빌려
ชอบแสงแบบนี้มากเลยอ่ะ โอ้โห
이 분 위기를 빌려
เฮ้ยเพลงมันดูแบบซาว
이 공기 이건 마치 일곱 시간 비행 뒤 만난 것 같은 섬 핑크빛 하
เฮ้ย ฉากคล้ายๆ
늘을 빌려
เพลงอะไรวะ ฉากคล้ายๆเพลงอะไรวะ Non Stop เหรอ เออ
낯선 과일 향기가 퍼
โอ้ ทุกคนดูความ sensual ของทั้ง attitude ทั้งเสียง
낯선 과 일 향기가 퍼져
โอ้โห มิมี่ ดูดิความแบบลมๆอ่ะโอ้
이 기 분은 아주 살짝 감긴 나 의 눈이 빛나고 있잖아.
โอ้ย Arin สวยมากเลย โอ้ยน้อง Arin สวยมาก โอ้ my god
사랑을 말하기 이보다 완벽한 밤은 없어. 지금
โอ้
이야 우 린 이 음 악을 빌려
มัน feel good จัง ว้าวโคตรสวย
빌
ช็อตที่แบบลมพัดผมเมื่อกี้โคตรสวยอ่ะ
이 공기 이건 마치 일곱 시간 비행 뒤 만난 것 같 은 섬 핑크빛 하늘을 빌려
Binnie โอ้ยน่ารัก มันมีความย้อนยุคนิดๆเนาะ
Talking about the real love.
โหเพลงแบบโคตร feel good อะแบบฟังสบายๆ feel good อะ
웅 성거린 소리
โอ้ยชอบท่อน Mimie มากเลยอะ
다른 외국어 같아.
โอ้
너에게 one two three 쉐마처럼 빠져드는 이 순간
Yoo-A คือแบบความสดใส
사랑을 말하기 이보다 완벽한 밤은 없어. 지금이야
เพลงนี้เขาเน้นแบบ
음악을 빌려
ร้องเนอะ เน้น showcase เสียงอะ
이 분위기를 빌려
โอ้ยน่ารักมากเจียว
마치 일곱 시간 비행 뒤
โอ้ย Arin สวยอะไรขนาดนี้วะ สวยแบบ
같은 섬 핑크빛 하늘을 빌려 Talking about the real love.
ทุกคนคือแบบสดใสมาก
Real, real love.
โอ้
It's a real, real
เหมือนเป็นคนละเพลงเลยอะ
Real, real love.
เพลงแบบโคตรชวนฝันอะ
Real love. 이건 exotic experience 우연이라기엔
รอบนี้
속 한 장면 같아 솔직히 이 모든 게
รอบนี้ Mimie เขา top form นะ
자꾸 만 느려져 천천히 가는 이 느낌 감각은 so unreal, real love.
เหมือน
우린 이 음악을 빌려
ท่อน bridge เมื่อกี้คือเหมือนไปอีกเพลงหนึ่งแล้วค่อยกลับมา
빌 려 지금 이 공기 이건 마치
ทำไมรอบนี้ Mimie top form ขนาดนี้ <gasps> คนนี้ก็ด้วยเหมือนกัน โอ้ย ชอบมากเลยอะน้อง Arin คือดีมากเลย
핑크빛 하늘을 빌려 Talking about the real love.
น่ารักอะมีแบบกระดกขาอะ
Real love.
<laughs> โอ้เพลงโคตร feel good อะเพลง feel good มากแล้วมันมันด้วยภาพด้วยแหละ ภาพมันให้ vibe ของความย้อนยุคนิดนิดนึงนิดแบบนิดนึงอะแบบไม่ได้ย้อนยุคขนาดนั้น แต่คือให้กลิ่นอายมากกว่ากลิ่นอายความย้อนยุค แต่ก็แบบไม่ได้ไปสุดขนาดนั้นสำหรับการความแบบย้อนยุคเนาะเพลงโคตร feel good อะมันจะมีความสนุกเล็กๆ น้อยๆ แต่จะเน้นเป็นเน้นไปในทางแบบยิ้มตาม enjoy แบบฟังได้เรื่อยๆ อะไรอย่างงี้มากกว่าเนาะเฮ้ยเพลงแบบฟังแล้วแบบใจฟูอะทุกคน get feel ป่ะแล้วได้เห็น เอ็ม วี ที่ทุกคนมีความสดใส ทุกคนแบบว่าสวยมาก สวยอะไรขนาดนี้วะ Arin Arin คือแบบ คือจากคนที่เป็นเหนือเมน ตอนนี้คือกลายมาเป็นเมนเรียบร้อยแล้วอะ Arin คือแบบไม่ว่าจะยิ้มขนาดไหน เห็นช็อตไหนของ Arin ก็คือแบบ โอ้โหโคตรน่ารักโคตรสวยนะฮะ sound แบบเนี้ย sound แบบเบาๆ ชวนฝันชวนฝันเงี้ยมัน scream ความเป็น Oh My Girl อยู่แล้วใช่ปะแต่ว่ามันให้อีก vibe หนึ่งเลยที่ไม่ใช่แบบ title track จ๋าขนาดนั้นนะ ในความรู้สึกเรา มัน มันใช่แหละ มันติดหู มันเป็นเพลงที่ติดหู ด้วยความที่เป็น title track ยังไงเขาก็ต้องเลือกเพลงที่มันติดหูอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับเพลงเนี้ย ด้วยความที่มันแบบดนตรีที่มัน drop ลงมาไม่ได้เป็น beat มี beat อะไรเยอะแยะมากมาย แล้วมันจะเป็นแบบชวนฝันอะไรอย่างเงี้ย มันมันให้ความรู้สึกแบบเออเหมาะกับสปริงเหมือนกันเนาะ เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่สามารถ enjoy ได้เบาๆ เรื่อยๆ ในทุกสถานการณ์นะฮะ แค่เห็น เอ็ม วี เห็นรอยยิ้มของน้องๆแต่ละคนแค่นี้ก็กินขาดแล้วอะประมาณนี้ครับทุกคน คิดยังไงกันบ้าง Miracle ทั้งหลาย คิดยังไงกับการ comeback ครั้งสำคัญครั้งนี้หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ข้างล่างนะครับสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่เร็วๆนี้ฮะ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย